ข้อถัดไปครับ เอกสารชุดนี้ไม่ได้มีหน้าเดียว มี 74 หน้า มีอะไรอีกที่เราใช้ประโยชน์ได้อะลองเลื่อนลงมาดู หยุดก่อน คุณจะสังเกตว่าเขาแยกประเภทอาคารเกือบทุกอย่างเลย คุณอยากสร้างทาวน์เฮาส์อยากจะรู้ตั้งงบประมาณทำ feasibility study ก็ใช้อย่างนี้ได้ถูกไหมครับ อาจจะปรับสูงปรับต่ำแล้วแต่คุณแล้วนะทำห้องแถวก็มาดู ไม่เคยสร้างห้องแถวมาเลยในชีวิตเขาสร้างกันเท่าไหร่ เอ้ยมาดูตรงนี้ห้องแถวไม้ ห้องแถวครึ่งตึกครึ่งไม้ 8,900 8,500 6,900 ก็เอาไปตั้ง budgetary ได้อ่ะมีอะไรอีกลงมา มันนอกจากอาคารมันมีอย่างอื่นอีกนะครับ เห็นไหมปั๊มน้ำมันก็มีนะตลาดสดยังมีเลยจุดๆๆๆโรงพยาบาลโรงแรมคอนโดมีหมดนะกี่ชั้น 20 ชั้น 30 ชั้น มีราคากลางให้คุณหมด สนามแบดสนามเทนนิสเห็นไหมบางอันเราหาไม่ได้ก็มาดูในนี้หยุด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 ลงมานี่สะพานยังมีเลยบางคนต้องทำสะพานเข้าโครงการ อยากรู้ว่าเขาคิดราคากันไงนี่ครับคิดราคาต่อเมตร มาดูในนี้ได้เลย ลานคอนกรีตเห็นไหมอันนี้เรามักจะเจอแน่ๆเห็นไหมครับลานคอนกรีตหนา 10 เซน ราคากลาง อย่าเรียกราคากลางเลยเรียกราคาจากสมาคมประเมินแล้วกันตารางเมตรละ530 ถ้าหนา 15 เซนน่ะ800อันนี้ถือว่าให้เยอะนะอบตเนี่ย15 เซนทำถนนเนี่ย550 เองนะครับ แต่นี่เขายังให้ 800 นะครับ ถือว่าใช้ราคานี้ไปใช้เป็น feasibility study ได้เลยเป็นงบประมาณได้เลยเห็นไหมถนนเนี่ยนี่ถนน 15 เซนตัวนี้ให้ไว้ 900 เห็นไหมครับ เพราะงานสเกลพวกนี้จะเป็นสเกลเล็ก ไม่ใช่สเกลหลวง สเกลหลวงจะเป็น ตัวเนื้องานจะเยอะราคาจะถูกลง หนา 20 เซน1,200หนา 25 เซน1,400ลาดยางก็มีมุดคุณจะทำโครงการแล้วเฮ้ยอยากรู้ว่าลาดยางไงอ้าวลาดแอสฟัลติกคอนกรีตเลยตารางเมตร 880 นี่ท่อระบายน้ำหลายคนทำโครงการยังไม่รู้ผู้รับเหมายังไม่ตีแต่รู้ว่าต้องใช้ท่อระบายน้ำเฮ้ยจัดตั้งราคาเมตรเท่าไหร่ก็ดูในนี่เลยไงคนทำโครงการทำ feasibility study เนี่ยอย่างที่บอกคุณจะเผื่อไป 5% 10 เซนหรือจะตั้งราคาตรงนี้ไว้ก็ได้แล้วไปควบคุมให้มันอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมรั้วเห็นไหมครับคุณจะเอาเลือกเอาเลย คุณจะรั้วแบบไหนล่ะเห็นไหมอันนี้ต่อตารางเมตรไม่ใช่ต่อเมตรนะต่อตารางเมตรรั้วลวดหนามก็มีเห็นไหมครับมีอันนึงที่อยากให้คุณดู 602 กำแพงกันดินสูง 2 เมตรกำแพงกันดินที่สูง 2 เมตร คุณรู้ว่าเมตรเท่าไหร่ เมตรละ 11,600 หมายความเมตรละหมื่นกว่าบาทเลยอะแล้วถ้าคุณสูง 3 เมตรนี่เกือบ 20,000 แล้วนะครับต่อเมตรหนึ่งนะเพราะนั้นตรงนี้เป็นต้นทุนที่สูงเห็นไหมถ้าไม่รู้ก็อย่างน้อยมาดูตรงนี้สระว่ายน้ำลุงช่างมักใช้สำหรับลุงช่างใช้ตัวเลขว่าตารางเมตร 25,000 ถ้าใช้แบบทั่วๆไปเห็นไหมอันเนี้ยมันเหมือนจะต่ำไว้นิดนึง ลุงช่างเคยเช็คก็ตั้งไว้ 25,000 นะครับรวมทุกอย่างแล้ว 25,000 ลงรวมเข็มรวมอะไรด้วย ตารางเมตรละ 25,000 ก็อยากทำสระ3คูณ6เอา 25,000 คูณ นั่นคือ budget อันนี้คือสระปูนนะไม่ใช่สระไอตัวไฟเบอร์นะเห็นไหมแต่นี่มีค่อนข้างครบ ไม่ได้มีหน้าเดียวสามารถเป็นประโยชน์ได้สำหรับโดยเฉพาะผู้ลงทุนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มีตัวนี้ไว้เป็นคู่มือก็เป็นประโยชน์